การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ในระดับเพชร โรงเรียนบ้านซ่อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านซ่องเป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ปัจจุบันมีดร.ยลพัฒน์ ศิริรัตน์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 ท่าน จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 126 คน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัติสาธิววงศ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้หนูจะพาทุกท่านไปชมการดำเนินงานของห้องเรียนสีขาวของโรงเรียนบ้านซ่องกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านซ่องมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ครบทุกห้องเรียนคิดเป็นร้อยละ 100 มีการจัดประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้แต่ละห้องเรียน มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ภายใต้นโยบายของโรงเรียนปลอดบุหรี่ดังนี้ คือเด็กดีสีบ้านซ่องไม่เกี่ยวข้องยาเสพติด จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมดนตรี กิจกรรมด้านกีฬา เปิดบ้านวิชาการ ฟังนิทาน และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และโรงเรียนบ้านซ่องยังมีภาคีที่ช่วยสนับสนุนกิจกรรมด้านอาชีพให้กับเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆได้มีกิจกรรมดีๆ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มาตรการที่ 2 มาตรฐานด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านซ่องดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกหลังคาเรือน คัดกรองผู้เรียนอย่างรอบด้าน เพื่อจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มค้า สังเกตพฤติกรรมและสุ่มตรวจปัสสาวะ ซึ่งจากผลการคัดกรองพบว่านักเรียนทุกคนอยู่ในกลุ่มปลอด ดังผลที่รายงานไว้ในระบบ CATAS ย่อมาจาก Care and Trace Addiction in School System มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านซ่องมีการกำหนดมาตรการการรักษาอย่างชัดเจน มีการดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษา มีเครือข่ายผู้ปกครองในการช่วยดูแล และส่งต่อโรงพยาบาลห้วยกระเจาเฉลิมพระเกียรติ กรณีต้องเข้ารับการรักษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านซ่องมีการกำหนดช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับเรื่องร้องเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านซ่องได้กำหนดนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยน้อมนำหลักพระราชบัญญัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามแนวทางยุทธศาสตร์ หลักการบริหาร PDCA บูรณาการทั้งระบบ น้อมนำหลักการทรงงานระเบิดจากข้างใน เข้าใจภาระงาน หน้าที่ และวิธีปฏิบัติ เพื่อร่วมวางแผน เข้าถึงศึกษาความเชื่อมโยงภาระงานเดิม เพิ่มเติมงานใหม่ และลงมือปฏิบัติ พัฒนาโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม 3 ประสาน คือ บ้าน วัด โรงเรียน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ อย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม ทุกฝ่ายร่วมปรับปรุงแก้ไขปัญหาเพื่อนำไปใช้ในการทำงานครั้งต่อไป โรงเรียนมีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในรูปแบบสภานักเรียน จัดทำบันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานในอำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนบ้านหนองซ่อนผึ้งผดุงวิทย์ และโรงเรียนบ้านเกินกระเวีย และโรงเรียนบ้านเขากรวด โดยจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งเสริมทักษะอาชีพผ่านห้องเรียนอริยะ สร้างลักษณะนิสัยห่างไกลยาเสพติด โรงเรียนบ้านซ่องจัดทำนวัตกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ผ่านห้องเรียนอริยะ สร้างลักษณะนิสัยห่างไกลยาเสพติด ในรูปแบบของรายวิชาเพิ่มเติมกิจกรรมทักษะอาชีพ บูรณาการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามความสนใจและความถนัดของนักเรียน ทักษะอาชีพ 8 กิจกรรมผ่านห้องเรียนอริยะ 1. กิจกรรมเชฟจูเนียร์ เชฟน้อย 2. กิจกรรมแฮนดิคราฟต์ งานช่าง 3. กิจกรรม Musician นักดนตรี 4. กิจกรรม Kid News นักข่าวรุ่นเยาว์ 5. กิจกรรม Organic for Health ออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ 6. กิจกรรม Science for All วิทยาศาสตร์ 7. กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ Creative Arts 8. กิจกรรมสานฝัน งานสาน สื่อสารภาษาสู่สากล Fabrication Leads to Language Communication การจัดกิจกรรมทักษะอาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด และสามารถนำกิจกรรมต่างๆ ไปบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง รางวัลผลงานดีเด่นที่ได้รับ รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการประเมินการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้ยุทธศาสตร์รั้วโรงเรียนและนโยบายต้านภูมิคุ้มกันภัยยาเสพติด ระดับดีมาก จากสพฐ.ประจำปีการศึกษา 2553 โรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างประจำปีพุทธศักราช 2553 จากคณะอนุกรรมการส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตย สถานศึกษาขนาดเล็กที่มีกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการที่ดีและสามารถเป็นแบบอย่างได้ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ปีพุทธศักราช 2559 ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2559 ประกาศนียบัตรผ่านเกณฑ์การประเมินการดำเนินงานโรงเรียนปลอดโรค ปีพุทธศักราช 2562 สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 5 ได้มาตรฐานโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ดีระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2562 กองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา เกียรติบัตรเหรียญทองระดับภูมิภาค ปีพุทธศักราช 2564 จากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับสถานศึกษา ระดับเงิน ปีการศึกษา 2560 และระดับทอง ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนบ้านซ่องขอกราบขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่ายโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่นพัฒนา แก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันและส่งเสริมเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป